ครับผม สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะ หลังจากที่คลิปก่อนหน้านี้ผมก็ได้เจาะลึกรายละเอียดของ เกม G-Folk พาสามนะฮะ ในกติกาต่างๆ แล้วก็ปัญหาที่สมาชิกได้ทดลองเล่นแล้วเจอมา แล้วก็ฝากคำถามมาถาม G-Folk ก็เลยทำคลิปอธิบายให้ สมาชิกทุกท่านได้เข้าใจกันบ้างแล้วนะฮะ ใครอยากรู้ว่ามีปัญหายอดฮิตอะไรบ้างที่เป็นคำถามก็ดูได้จากคลิปก่อนหน้านี้ครับ และคลิปนี้ครับเรามา ทำความเข้าใจเกี่ยวกับ อุปกรณ์ในการแข่งขัน G-Folk Woodball ก่อนนะฮะ ซึ่ง G-Folk ก็บอกไว้เลยครับว่าอุปกรณ์ในการ ลงทำการแข่งขันเกมกับ G-Folk Woodball นั้นเราไม่ได้มีการกำหนดว่า ทุกท่านจะใช้ไม้ยี่ห้อไหนรุ่นอะไรนะฮะ เพราะฉะนั้นใครมีไม้ อะไรที่สามารถเล่น กีฬาวูดบอลของท่านอยู่แล้วก็นำมาแข่งในเกมนี้ได้ ส่วนลูกวูดบอลนะฮะ จะมีขนาดเท่าไหร่ น้ำหนักเท่าไหร่ สีสันอย่างไรก็ใช้ได้หมดเหมือนกันครับ สืบเนื่องมาจาก G-Folk ได้ สอบถามจากสมาชิกหลายๆท่านก็หลายๆคนเพิ่งหัดเล่นวูดบอลนะฮะ ยังไม่ได้มีความตั้งใจที่จะต่อยอดในการเล่นวูดบอลไปสูงเท่าไหร่ เพียงแค่ว่าอยากจะออกกำลังกายอยากจะเล่น เพราะฉะนั้นอยากจะหาอุปกรณ์ในที่ราคาถูกๆ คุณภาพพอใช้ได้ แล้วก็สามารถเล่นได้ เท่านี้สมาชิกก็พึงพอใจแล้วนะ เพราะฉะนั้นในการแข่งขันเกม G-Folk Woodball จึงไม่ได้กำหนดมาตรฐานของอุปกรณ์พวกนี้ ท่านจะใช้ไม้ยี่ห้ออะไรก็ได้ รุ่นอะไรก็ได้นะฮะ แล้วก็ทำจากไม้หรือเป็นเหล็กก็ได้นะฮะ ส่วนลูกวูดบอลก็เหมือนกันครับ น้ำหนักเท่าไหร่ สีอะไร ขนาดเท่าไหร่ แล้วแต่ท่านสะดวกเลยนะฮะ หลายท่านก็บอกว่า ลูกวูดบอลควรจะมีลูกที่ขนาดเท่ากันถึงจะยุติธรรมนะ แต่ในความเห็นส่วนตัวของผมคิดว่า ไซส์ของคนเราร่างกายไม่เหมือนกัน เวลาใส่รองเท้าก็ใส่เบอร์ไม่เท่ากัน บางคนเบอร์เล็ก บางคนเบอร์ใหญ่ เสื้อก็เบอร์ M บางคนก็ใส่เบอร์ L นะฮะ เพราะฉะนั้นอุปกรณ์วูดบอลก็เหมือนกันครับ มีความยาวที่แตกต่างกัน ไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L เพราะฉะนั้นลูกวูดบอลก็ควรจะมีไซส์ที่เหมาะกับตัวผู้เล่นด้วย เพราะฉะนั้น จึงไม่ได้กำหนดไซส์ใครถนัดลูกใหญ่ มีน้ำหนักเยอะก็นำมาใช้แข่งได้ หรือใครคิดว่าลูกเล็กได้เปรียบกว่าถนัดกว่า แต่น้ำหนักมันจะเบาลงนิดนึงก็สามารถใช้ทำการแข่งขันได้ เพราะฉะนั้น ไซส์ ไม่เป็นปัญหาครับ น้ำหนักก็ไม่ใช่ปัญหานะส่วนสีสันนะครับอตอนนี้เรากำลังพยายามจะทำลูกฟุตบอลให้มีสีสันที่แตกต่างกันนะเพราะว่าเวลาลงทำการแข่งขันเนี่ยหลายๆท่านมี เขาเรียกว่ามีปัญหาเรื่องสายตามองลูกฟุตบอลของคู่ต่อสู้คู่แข่งขันเป็นของตัวเองบ้างจำผิดจำถูกบ้างก็ เราแก้ปัญหาให้โดยการที่สามารถออกแบบลายได้หลากหลายสีสันมากครับ อย่างเงี้ยครับออกแบบมานะ หรือสมาชิกอยากจะทำสีเองก็ทำได้นะ ให้เป็นสีเอกลักษณ์ของตัวเองเลย จะดูสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะฮะ ก็ถือว่าเรื่องอุปกรณ์ก็ไม่ไม่มีปัญหาครับท่านถนัดแบบไหนก็นำมาใช้ทำการแข่งขันได้เลยนะผม ก็อันนี้เป็นเรื่องของ อุปกรณ์นะฮะ หลังจากนั้นก็จะมีเรื่องอะไรอีกที่ สมาชิกมีข้อสงสัยนะฮะ ก็ไม่น่าจะมีแล้วนะฮะที่ผมนึกได้ก็จะมีเรื่องของ สีสันอ่าทีนี้แถมนิดนึงไหนๆก็พูดเรื่องของ น้ำหนักแล้วก็ขนาด หลายๆท่านสมาชิกหลายๆท่านที่หัดใหม่ก็พยายามสอบถามข้อมูลว่าใช้ไม้วูดบอลยี่ห้ออะไรดีน้ำหนัก ลูกวูดบอลเท่าไหร่ถึงจะดี ก็ บอกไว้ก่อนนะครับว่าจากประสบการณ์ของ G-Folk นี่ G-Folk เลือกไม้จาก ความคุ้นชินของมือเวลาจับถือไม้ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่น้ำหนัก เวลาเราจับสัมผัสแล้วเรารู้สึกว่า มันมี มันมีความพอดีของมือครับอันนั้นนะผมจะใช้ตรงนี้เป็นหลักนะไม่ได้ยึดติดที่เป็นรุ่นไหนยี่ห้อไหนหรือว่าทำจากวัสดุอะไรนะฮะอย่างที่ ผมบอกไว้ก็ไม้อันนี้ก็ไม่ได้มียี่ห้ออะไรแต่จับแล้วมันมีน้ำหนักเบาถนัดมือนะ ในเมื่อ นักกีฬาเลือกไม้ให้เหมาะกับตัวเองแล้วว่ามันมีความสั้นความยาวจับได้ถนัดถนีมากน้อยแค่ไหนรู้สึกว่าเออมันคล่องมือไหมไม่ยาวเกินไปไม่เบาหรือไม่หนักเกินไปแล้วเนี่ย เราจะให้ไม้นะครับเป็นตัวเลือกลูกนะฮะ คนตีเลือกไม้ให้ไม้เลือกลูก เลือกลูกหมายถึงว่า ให้ใช้ไม้ที่เราเลือกแล้วไปลองตีลูกวูดบอลที่มีขนาดต่างๆน้ำหนักต่างๆนะว่าไม้วูดบอลของเรามันมี ความ balance กับลูกที่มีน้ำหนักมากน้อยเท่าไหร่บางคนไปยึดติดว่าอาจจะเป็น ไซส์มาตรฐานต้อง สามจุดห้า น้ำหนักต้อง สามจุดห้า ตลอดแต่ไม่ได้ดูว่าตัวเองใช้ไม้ที่มันมีความหนักเบาแค่ไหน เวลาไปตีเนี่ย สามจุดห้า ก็จริงแต่เวลาไปตีไม้นั้นอาจจะมีน้ำหนักเบาพอไปตีน้ำหนัก สามจุดห้า ก็ทำให้รู้สึกว่ามันไม่ balance กันนะฮะมันมีน้ำหนักเยอะทำให้ไม้สู้แรงไม่ไหวหรือบางคนไม้มันหนักมากใช้ สามจุดห้า เหมือนกันแต่กลายเป็นว่าลูกนั้นมันกลายเป็นเบาไปเลยเพราะว่าน้ำหนักของไม้ตีแล้ว control ทิศทางไม่ได้เพราะฉะนั้น เมื่อเราเลือกไม้เสร็จให้ไม้เลือกลูกก็คือลองสัมผัสตีลูกบ่อยๆครับตีลูกแต่ละขนาดบ่อยๆลูกไหนที่เรารู้สึกตีแล้ว control ลูกบอลได้ ถนัดถนี ก็ให้เลือก ลูกนั้นเอาไว้ก่อนนะฮะส่วนหลังจากที่เราได้ไม้กับได้ลูกแล้วหลังจากนั้นก็ฝึกให้คุ้นชินนะฮะแล้วก็ ถ้าให้เปรียบเทียบความแตกต่างลูกนี้ จะหนักมากนะฮะสีนี้จะหนักมาก ผมคำนวณน้ำหนักลูกนี้น่าจะประมาณ สามจุดแปด เกือบสี่นะหนักมากเลยนะฮะ ประโยชน์ของมันก็คือข้อได้เปรียบก็คือเวลาตีลูกหนัก ลูกมันจะวิ่งตรงทิศทางจะเปลี่ยนยากมากนะความหนักของลูกจะทำให้ลูกวิ่งไม่กระโดดนะฮะเพราะฉะนั้นในการยิงระยะใกล้ลูกหนักจะได้เปรียบนะฮะแต่ต้องขึ้นอยู่กับว่าไม้ของเรามี แรงพอที่จะส่งลูกหนักๆได้หรือไม่นะฮะ ถ้าเป็นลูกเบานะฮะตีไกลได้ดีนะฮะแต่ข้อเสียก็คือลูกมันจะกระโดดลอยเหมือนกบเลยเวลาเจอพื้นที่ไม่เรียบนะ แล้วก็ control ทิศทางได้ยาก ได้ระยะไกลก็จริงนะฮะแต่ความแม่นยำสู้ลูกหนักไม่ได้แต่ลูกหนักนี่เวลาตีไกลนี่มันจะไปไม่ไกลนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าอยากได้ระยะ ก็เอาลูกเบาไว้ก่อนแต่ถ้าอยากได้ ควบคุมทิศทางแม่นยำ ก็ใช้ลูกหนักนะฮะ ทีนี้ การยิงเข้าประตูลูกเบาก็มีผลเหมือนกันครับถ้าลูกเบามากเกินไปการยิงแล้วไปเจอกระดิ่งหรือลูกตุ้มที่มีน้ำหนักมากนะฮะลูกที่เบาเวลาไปโดนลูกตุ้มมันจะกระดอนออก มันจะไม่มุดเข้าไปในโกนะฮะอันนี้ก็ข้อควรระวังของการใช้ลูกเบานะฮะเพราะฉะนั้น ใครที่ใช้ลูกเบาก็ต้องมีเทคนิคในเรื่องของการ follow ลูกหรือว่า น้ำหนักในการตีเพิ่มเพื่อให้สู้แรงกับลูกกระดิ่งลูกตุ้มให้ได้นะฮะอันนี้คือข้อเสียของลูกเบานะฮะส่วนลูกหนักก็นะเราต้องแม่นยำแล้วก็ มั่นคงในการตีด้วยนะเพราะมันมันมีแรงสะท้อน ให้เราเยอะเพราะฉะนั้น ถ้าเราไม่แข็งแรงพอกล้ามเนื้อแขนไม่แข็งแรงพอมันก็ทำให้เราเล่นได้ไม่นานเราก็จะเกิดความล้าเพราะฉะนั้น การเลือกอุปกรณ์ก็สำคัญเหมือนกันนะฮะ นักกีฬาเลือกไม้ให้ไม้เลือกลูก แล้วหลังจากนั้นก็อยู่ที่ประสบการณ์ครับว่าเราจะมั่นใจในอุปกรณ์แบบไหนก็เป็นเสริมพิเศษให้สำหรับ ในเรื่องของอุปกรณ์ในการเล่น G-Folk Woodball เกมนะครับผม แต่ถ้าใครอยากจะต่อยอดไปถึงขั้นนักกีฬาระดับ แนวหน้าของประเทศอยากจะเล่นเป็นของทีมชาติหรือการแข่งขัน ที่มีระดับแมตช์ใหญ่ๆที่เป็นมาตรฐานสากลก็ ถ้ามีกำลังทรัพย์พอก็ขอให้แนะนำใช้มาตรฐานของ สมาคมไปเลยนะไม่ว่าจะเป็นหุ้ยคิงหรือว่าจะเป็นด็อกเตอร์แพทก็สามารถ ซื้อติดไม้ติดมือเอาไว้ แข่ง ออกก๊วนกับกลุ่มนักกีฬาได้นะก็ถือว่าลงทุนครั้งเดียวคุ้มเลยแต่ถ้าใครยังไม่มั่นใจก็ แบบไหนก็ได้ครับเพราะว่าตอนนี้ผมเชื่อว่ามี ไม้วูดบอลและก็ลูกวูดบอลราคาถูกๆคุณภาพดีๆหลายเจ้าเลยทีเดียวครับก็ ในเรื่องของอุปกรณ์ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะฮะ ยังไงก็ขอติดตาม G-Folk Woodball กันต่อไปเราจะมีอะไรมาอัปเดตก็อย่าลืมติดตามในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ